ลำบากใหญ่เลย
สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาเข้าป่าครับ จะพาไปหาเห็ด
ดู
หาเห็ดป่าวันนี้นี่ กับ นี่ นะ นี่จะเดินเข้าป่าครับว่า
เดินผจญภัย ผจญภัย ผจญภัยในป่าลึก
เออ นี่จะเป็น ป่ามัน
สองข้างทางก็จะเป็นป่ามัน เดี๋ยวก็จะไปเจอ
อันนี้จะเป็นเห็ดอะไร
เห็ดโคนค่ะ
เห็ดโคนใช่ไหม เห็ด
เห็ดโคนเมืองกาญค่ะ เดี๋ยวจะพาไปแคะ
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูครับว่า เวลาเห็ดมันมันขึ้นเวลาเขาหากันเขาทำยังไงฮะ
เป็นยังไง
อ่ามันเป็นยังไงฮะ
จะเจอจะขึ้นไหม ไม่ ไม่รอด
อืม อันนี้เราต้องเดินเท้าครับทุกคน เดิน
ดูทางที่รถเข้ามาไม่ได้
ต้องเดินเข้าอย่างเดียวฮะ โอ้ทางลำบากมากนะ
เดี๋ยวถ่ายให้ดู
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะมีให้อุ้ยใช้
นะครับ เขาที่เราจะไปหาคือนู่นมองไกลๆนู่นแต่เราต้องเดินทางเข้าไปครับ ไกลมาก มีสวนมะละกอ
ลม
ปลูกไว้ข้างทางเนี่ย
เออรอยเด็ด
โหดกมากเลย
กล่องนี่ไงกี้ไม่ได้ ได้เมื่อกี้ถ้าอย่างอย่างนั้นนี่ ลูกนั่นเราดอยก่อนเมื่อกี้เลยไอ้อุ้ย
อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวถึงที่หมายเดี๋ยว เจอกันอีกทีครับนี่กับ ชาวบ้านที่มาหานี่
อืม
โอเคครับ นี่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 นะวะ
หนีดิเอาหนีดิ
เอาวะ นะวะ โอ้นี่นี่นี่โอ้โหมันเหมือนดิน
หนี
เนี่ยนี่เห็ดโคนเห็ดโคน นี่ นี่ โอ้นี่นี่นี่เออเฮ้ย นี่นี่กำลังโผล่เลย นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นหัวมัน
ดูนะเคย
กำลังโผล่จากดินนะ
เห็นไหม
นี่
ไฟอยู่นี่ดิ
นี่เห็นไหมนี่นี่นี่หัวกำลังโผล่ดิน นี่ทุกคน นี่นี่กำลัง ตุ่มนะฮะนี่ นี่จะไปเป็น เป็นแถวไปเลยฮะนี่ดู นี่ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ เราต้องค่อยๆแคะ เพราะมันอาจจะไปโดนดอกอื่นได้ ขึ้นนะ นี่ครับทุกคนเห็ดที่ได้มาที่ไปหามาครับนี่ ดอกจะตุ่มมากครับ สุดยอดครับ
ได้ เราเติมมาง่ายๆให้
อ่า